สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่สัมมาปี Channel ค่ะกับช่วงสัมมาปีมีเรื่องเล่าวันนี้กลับมาพบกับกีกี้อีกแล้วกีกี้มีนิทานมาเล่าให้ฟังนะคะวันนี้เป็นนิทานพื้นบ้านเนาะพี่น้องเนาะเรื่องท้าวเจ็ดหวดเจ็ดไหนะคะในหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีสามีภรรยาผัวเมียเพิ่นอยู่กินนำกันมาหลายปีเพิ่นก็เลยมีลูกชายผู้หนึ่งตั้งชื่อว่าท้าวเจ็ดหวดเจ็ดไหอ่าหรือว่าบักเจ็ดหวดเจ็ดไหนั่นเองเพราะว่าตั้งแต่เกิดได้ใหญ่มาพี่น้องเอ้ยกินได้กินดีเอ่อกินข้าวเบิดเจ็ดหวด กินปลาแดกเบิดเจ็ดไหกินบักพร้าวเบิดเจ็ดแซงกินบักแตงเบิดเจ็ดหน่วยโอ้กินหลายเอ่อกินหลายแห้งพี่น้องขาก็เลยได้ชื่อว่าท้าวเจ็ดหวดเจ็ดไหเนาะนะคะท้าวเจ็ดหวดเจ็ดไหนอกจากกินหลายแล้วก็ยังมีเหือมีแห้งหลายเนาะมือหนึ่งพ่อแม่เนี่ยจากฐานะที่เอ่อฐานะที่ดีว่าซั่นเถาะแต่ว่า ลูกเนี่ยกินหลายเหลือเกินอ่ากินหลายจนมื้อหนึ่งเริ่มฐานะเริ่มอ่ารอยล้อเริ่มเงินทองเริ่มเบิดเพราะว่าต้องเอามาเลี้ยงมาเกียบักเจ็ดหวดเจ็ดไหนี่เองก็เลยมาปรึกษากัน เฒ่าเฒ่าเฒ่าเอ้ยเฮาเนี่ยก็ แต่ก่อนก็มีฐานะดีได้เฒ่าแต่ว่าตั้งแต่มีลูกมานี่เริ่มทุกข์เริ่มจนเพราะว่าลูกเฮานี่กินหลายคันว่ากินข้าวก็กินเทื่อละเจ็ดหวดปลาแดกก็กินเทื่อละเจ็ดไหว่าซั่นเฮาจะเฮ็ดจั่งใดดีเอ่อทางผัวก็เลยว่าคันซั้นเฮาเอามันไปโพด เออไปโพดไปปล่อยในป่าอืมก็เลยตั๋วลูกเข้าไปว่าสิพาไปเลื่อยไม้เผาถ่าน เข้าไปฮอดมื้อที่หนึ่งก็ปล่อยมันไว้ในป่า ปรากฏว่ามันก็กลับมาได้เนาะพี่น้องเนาะอ่ามื้อที่สองก็ไปบัดนี้เออให้มันกินข้าวกินน้ำแล้วก็กล่อมมันนอนพี่น้องกล่อมมันนอนที่นี่คราวหนึ่งมันก็กลับมาถึกอีกอืมก็เลยมาปรึกษากันใหม่เฮาเอาจั่งใดดีฆ่าทิ่มเลยว่าซั่นอ่าฆ่าทิ่มเลยมื้อต่อมาก็ตั๋ว ลูกเข้าไปอีกตั๋วบักเจ็ดหวดเจ็ดไหเข้าไปในป่าอีกอ่าเข้าไปที่นี่ไปเลื่อยไม้ เอาเฒ่าเฒ่าเจ้ากับข่อยนี่มาเลื่อยไม้เด้อนี่เลื่อยอยู่เหง้ามันเนี่ยเออให้ลูกเนี่ยให้บักเจ็ดหวดเจ็ดไหเอาบะไลมาหับว่าซั่นหับหับหับเออให้มันหับพอหับต้นไม้เลื่อยไปเลื่อยไปต้นไม้ก็หักบึ้มลง ทับบักเจ็ดหวดเจ็ดไหพ่อแม่นี่ดีใจหลายฆ่าลูกตายแล้ว ย่างกลับบ้านอย่างสำบายใจเออต่อไปนี้บ่มีบักเจ็ดหวดเจ็ดไหแล้วอ่ากูสิได้มีชีวิตที่ดีต่อไปว่าซั่นว่าคราวหนึ่งอยู่บ่โดนได้ยินเสียงฮ้อง อีพ่ออีแม่ ข่อยมาแล้วว่าซั่นเออ บักเจ็ดหวดเจ็ดไหมันเอาบะไลหับต้นไม้หับได้แล้วมันก็แบกมาใส่ พ่อใส่ข่อยเอาไว้ใส่นี่ต้นไม้นี่อืมพ่อก็เลยสูนหลายว่าฆ่าลูกบ่ตายเนาะพุดเอาไปถิ่มทั้งแม่น้ำพุ้นว่าซั่นมันก็ไปฮอดมันก็ถิ่มบึ้มขวางแม่น้ำไว้บัดนี้เออเป็นขัวเลยเป็นสะพานเลยอืม มีสำเภาจีนขบวนใหญ่ขบวนหนึ่งฆ่า เอ่อสินค้านำสินค้ามาจากประเทศจีน มาค้ามาขาย เอีย อีนี่ใครเอาต้นไม้มาขวางแม่น้ำแล้วเรือพวกอ้วจะไปไล่ยังไงวะสันประกาศแล้วบัดนี้ประกาศหาคนสิมาเอาต้นไม้ออกจากเอ่อแม่น้ำเนาะเออใครสามารถเอาต้นไม้ออกจากแม่น้ำออกจากทางเรืออ้วได้อ้วจะให้ทรัพย์สินเงินทองมากมายว่าสันว่าประกาศจนไปเข้าหูบักเจ็ดหวดเจ็ดไห บักเจ็ดหวดเจ็ดไหกับมันน่ะละเป็นผู้เอาไปทิมขวางไว้เนาะมันก็ไปแบกออกแบกผู้เดียวแบกต้นไม้ใหญ่ซุ่งใหญ่ออกจากทางเรือได้โอ้เจ๊กดีใจหลายอัวจะมอบรางวัลให้ลือเปงเงินทองแก้วแหวนเงินทองสินค้าจากเมืองจีนครึ่งหนึ่งโอ้ขบวนใหญ่เด้ได้บักหลายเลยช่างผ้าหมอกผ้าไหมจากประเทศจีนได้บักหลายบัดนี้ก็เลยหอบเอาทรัพย์สินเงินทองนั้นไปให้พ่อให้แม่อ่าพ่อแม่ดีใจหลายเออเศร้าสั่งบักเจ็ดหวดเจ็ดไหแล้วเศร้าคิดอยากฆ่าบักเจ็ดหวดเจ็ดไหแล้วกะเอ่อเลี้ยงดูมันต่อไปถึงมันจะกินหลายแน่กะอดเอานะคะมันมีทรัพย์สินเงินทองละเด้ได้มาจากเจ็ดจากเจกจากจีนเนาะ ป๊าดยังวะเออด้วยความ เออบังเอิญพ่อแม่สิฆ่ากลายเป็นได้ทรัพย์สินเงินทองจากเจกวสันวานิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเออ มันใน วิกฤตมันจะมีโอกาสในเรื่องราวเลวร้ายในสิ่งที่เราคิดว่ามันบ่ดีมันสิมีแนวดีของมันอยู่หั่นล่ะเออหรือเรามองคนอย่าไปมองแค่ภายนอกเนาะอย่าไปคิดว่ามันกินหลายมันเป็นภาระเออกลายเป็นว่ามันน่ะสร้างทรัพย์สินให้เฮาก็ได้เด้พี่น้องคะจังได๋ก็ฝากกดไลค์กด ติดตามอ่ากดไลค์กดแชร์ให้สามปี Channel อ่ากับช่วงสามปีมีเรื่องเล่าเดี๋ยวกิกิมีนิทานเรื่องใหม่มาสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังสำหรับท้าวเจ็ดหวดเจ็ดไหมื้อนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ